อาจารย์คะ
ครับผม
หลายคนไปถามนะคะผู้สื่อข่าวไปถามนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณเศรษฐาถามคุณอดิศรถามสมาชิกพรรคเพื่อไทยถามสสหลายๆคนเขาบอกว่าคุณอุ๊งอิ๊งเหมาะขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยน่าจะฟันธงได้แล้วหรือเปล่าคะ
ครับ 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 ครับ
ว่าหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่น่าจะเป็นคุณอุ๊งอิ๊ง
โอ้ย ฮะ ผมเคยพูดว่าลุงโทนี่กลับบ้าน3 ล้านเปอร์เซ็นต์ก็เหมือนกันแหละครับคุณอุ๊งอิ๊งเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย3 ล้านเปอร์เซ็นต์เท่ากับลุงโทนี่เลยครับ
อาจารย์ไม่เผื่อเลยใช่ไหมอาจารย์
ไม่เผื่อฮะเพราะว่าไม่มีคนอื่นแล้วครับ อันนี้
<laughs> ค่ะ
เราพูดตามข้อเท็จจริงเลยเนาะ
ค่ะ
นะครับว่าประเด็นที่หนึ่งนะครับพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นพรรคการเมืองขนาดใหญ่ นะครับแล้วก็ มีประวัติสืบทอดมาตั้งแต่พรรคไทยรักไทยนะครับซึ่งก็เคยประสบความสำเร็จมีสสตั้ง
ค่ะ
200-300 ท่านนะครับ แล้วก็เป็นนายกมาก็หลายท่านใช่ไหมครับตั้งแต่คุณทักษิณคุณสมัครคุณสมชายมาถึงคุณยิ่งลักษณ์ก็4ท่านแล้วนะครับรวมคุณเศรษฐาด้วยก็เป็น5ท่าน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับคนที่จะเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้เนี่ยแน่นอนว่าทุกคนเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าต้องเป็นสายเลือดชินวัตร
อืม
นะครับคนอื่นอย่าไปคิดฝันเลยครับนะครับแล้วเจ้าของพรรคคือลุงโทนี่เนี่ยเขาก็มีประสบการณ์จากตอนนายกสมัครเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชาชน
ค่ะ
นะครับแล้วเราก็ต้องยอมรับกันว่าในช่วงเวลาที่คุณสมัครเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับก็คงจะมีอะไรที่ไม่ได้ดั่งใจลุงโทนี่พอสมควร นะครับดังนั้นเมื่อตอนคุณสมัครมีอุบัติเหตุเพศภัยเนี่ยนะครับจึงไม่ได้เป็นนายกรอบสองก็เลยกลายเป็นคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ แล้วหลังจากคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์มาเนี่ยก็เป็นคุณยิ่งลักษณ์ใช่ไหมฮะแล้วรอบนี้เป็นคุณเศรษฐาก็ด้วยการไฟเขียวจาก
ค่ะ
ตระกูลชินวัตร
อืม
นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมเคยฟันธงแล้วว่านายกตัวจริงเนี่ยคือคุณอุ๊งอิ๊ง นะครับแต่แน่นอนว่าเอาในทางอีกทางหนึ่งก็อาจจะมองว่ายังไม่พร้อมยังอาจจะเก็บตัวไปก่อนเรียนรู้งานไปก่อนก็ไม่ได้ว่าอะไรกัน
ค่ะ
นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยนะครับในเมื่อตั้งรัฐบาลเป็นนายกเศรษฐาได้แล้วเนี่ยพรรคเพื่อไทยก็ต้อง ปรับเปลี่ยนนะครับเพื่อที่จะต้องต่อสู้ทางการเมืองในการเลือกตั้งครั้งหน้า นะครับซึ่งตัวของผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยคุณเก๋กับคุณนันก็ทราบว่ามันเปลี่ยนไปเยอะ
ค่ะ
นะครับระบบบ้านใหญ่ซึ่งพรรคเพื่อไทยก็มีรอบนี้ก็แพ้หลุดลุ่ย นะครับถ้าไม่ปรับเปลี่ยนพรรคเพื่อไทยเนี่ยโอกาสที่จะสู้พรรคก้าวไกลซึ่งเป็นขวัญใจคนรุ่นใหม่ในการเลือกตั้งรอบที่ผ่านมาก็ยากเย็นแสนเข็ญ
อืม ค่ะ
นะครับคนรุ่นใหม่ในพรรคเพื่อไทยก็คงไม่มีใครมีความพร้อมมากไปกว่าคุณอุ๊งอิ๊งอีกแล้ว นะครับขณะเดียวกันเนี่ยคนรุ่นเก่าๆที่ก่อร่างสร้างตัวมาตั้งแต่พรรคไทยรักไทยเนี่ยก็ร่วงโรยไปตามกาลเวลา
อืม ค่ะ
นะครับหลายๆท่านที่เราเห็นเป็นคณะรัฐมนตรีในรอบนี้ผมก็เรียนตรงๆว่ารอบนี้ก็น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้ว นะครับแล้วหลายๆคนเนี่ยนะครับถ้าคุณอุ๊งอิ๊งไม่เข้ามาเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยนะครับผมเรียนกับคุณเก๋คุณนั้นเลยนะว่าทายาททางการเมืองซึ่งสืบเชื้อสายของบ้านใหญ่เหล่านี้เนี่ยจำนวนหนึ่งเนี่ยนะครับตอนนี้ ไปลงเลือกตั้งในนามพรรคก้าวไกลไปแล้ว นะครับเพราะนั้นถ้าคุณอุ๊งอิ๊งไม่ได้มาเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยในรอบนี้นะครับพวกเครือข่ายบ้านใหญ่แต่เป็นรุ่นลูกหลานเนี่ยนะครับแนวโน้มเขาก็ต้องไปอยู่พรรคก้าวไกลกันหมด
อืม
นะครับเพราะทุกคนนะฮะก็ต้องการการไปต่อในทางการเมืองทั้งนั้น
อืม
นะครับเพราะนั้นอันนี้จึงเป็นความจำเป็นของพรรคเพื่อไทยนะครับว่าทำไมผมถึงคิดว่าคุณอุ๊งอิ๊งเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแน่นอนแล้วก็ไม่มีทางเลือกอื่นอีกแล้วครับ
อืม
อืม
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อที่จะต้องมีการรีแบรนด์พรรคเพื่อไทยเอาคนรุ่นใหม่มานำพรรคนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องครับ
หลายคนก็มองว่า
ใช่ครับ
เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เหมาะของคุณอุ๊งอิ๊งถ้าเป็นก่อนหน้านี้ก็อาจจะยังไม่เหมาะไม่ได้ช่วงเป็นช่วงเวลาที่เหมาะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนเวลาแล้วก็จังหวะแล้วก็อะไรหลายๆอย่างวุฒิภาวะอะไรหลายๆอย่างมันเหมาะแล้วคุณอุ๊งอิ๊งจะนั่งเป็นหัวหน้าพรรคอะค่ะ
ครับ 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 ฮะ ผมคิดว่ามันคงไม่ใช่เรื่องวุฒิภาวะหรือเวลาหรอกครับเพราะว่าถ้าพูดถึงอายุคุณอุ๊งอิ๊งน่ะช่วงเดือนเมษาตอนที่หาเสียงกับวันเวลาที่เราคุยกันอยู่เนี่ยมันก็ห่างกันแค่6 เดือน นะครับตรงนะอายุคนมันเพิ่มขึ้น6
อืม
เดือนน่ะมัน ไม่ได้มีความหมายหรอกแต่ประเด็นที่มันจะต้องเป็นคุณอุ๊งอิ๊งก็เพราะว่าอะไรประเด็นที่1นะครับที่ผมเคยเรียนนะครับว่าพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลแล้ว ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็คือสมหวังแล้วนะครับก่อนหน้านี้เขาเรียกว่ายังลูกผีลูกคนตอนที่จัดตั้งรัฐบาลกับพรรคก้าวไกลใช่ไหมครับแต่ทันทีที่พรรคเพื่อไทยตัดสินใจผสมพันธุ์กับขั้วตรงกันข้ามและตัวเองเป็นรัฐบาลเนี่ยก็ได้เข้าถึงอำนาจรัฐอันนี้คือประเด็นที่1ใช่ไหมครับประเด็นที่2เนี่ยก็ผมก็ฟันธงไปแล้วว่าลุงโทนี่กลับบ้าน3 ล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วพอลุงโทนี่กลับบ้านมาไอ้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ในทางการเมืองน่ะ
อืม
ที่มันดูเบลอๆสำหรับ FC พรรคเพื่อไทยเนี่ยมันไม่ต้องเบลอแล้วนะฮะคุณเก๋คุณนัน
ค่ะ
มันชัดยิ่งกว่าชัดใช่ไหมครับ1ได้เป็นรัฐบาล2เจ้าของพรรคก็ได้กลับบ้านเพราะนั้น
ค่ะ
ทุกอย่างเนี่ยมันลงตัว
อืมอืม
นะครับเพราะนั้นถ้าจะบอกว่าอะไรคือสิ่งที่ลงตัวสำหรับคุณอุ๊งอิ๊งผมบอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องวัยวุฒิ นะครับแต่เป็นเรื่องของความชัดเจนในเรื่องของการจัดการบริหารอำนาจ ภายหลังการเลือกตั้ง
อืม
นะครับซึ่งมันมีปรากฏการณ์ชัดเจนอยู่2เรื่องก็คือ1พรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลนะครับแล้วก็2นะครับลุงโทนี่เจ้าของพรรคตัวจริงก็ได้กลับบ้านมานอนพักอยู่ที่ชั้น14โรงพยาบาลตำรวจตอนนี้ครับผม
ค่ะ มีปัจจัย2
อืม
ครับ
ปัจจัยนะคะทีนี้กลับมาถามนะคะ
ใช่ครับ ครับ
เรื่องของการรีแบรนด์พรรคเพื่อไทยเนี่ยค่ะมันจะต้องมีโจทย์อะไรที่จะต้องรีแบรนด์ไหมคะณเวลาเนี้ยค่ะ
ครับผม ครับ ครับ ครับผมฟันธงเลยนะครับ ตัวคุณอุ๊งอิ๊งนะครับการเข้ามาเป็นหัวหน้าพรรคแน่นอนว่าในแง่ของความมีเสน่ห์ความเป็น pop star นะครับดึงดูดได้ในระดับหนึ่ง นะครับแต่นะครับถ้าคุณอุ๊งอิ๊งนะครับไม่ทำงานพรรคอย่างจริงจัง อะไรคือตัวชี้วัดเรื่องการทำงานพรรคอย่างจริงจังหนึ่งจำนวนสาขาพรรคต้องเพิ่ม
ค่ะ
นะครับสองจำนวนสมาชิกพรรค ต้องเพิ่ม ถ้าไม่ทำสองเรื่องนี้นะครับคุณอุ๊งอิ๊งก็จะกลายเป็นเพียงอะไรครับเป็นเพียง เดอะสตาร์ดวงหนึ่งนะครับซึ่งไม่สามารถที่จะเปล่งแสงได้อย่างเต็มที่ นะครับถ้าเราดูนะครับคุณเก๋ครับคุณนันครับผมเปรียบเทียบกับพรรคก้าวไกล
ค่ะ
เราก็ได้เห็นตัวเลขที่กรมสรรพากรเอามาให้เราดูเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้วว่า ตัวเลขที่ผู้เสียภาษีบริจาคเงินภาษีให้กับพรรคการเมือง พรรคก้าวไกลก็ยังเป็นแชมป์
อือฮึ
นะครับอยู่ที่37ล้าน ขณะที่พรรคเพื่อไทยนะครับได้เงินภาษีเนี่ย4ล้านบาทต่างจากพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับ9เท่า
อืม
นะครับแล้ว4ล้านบาทที่ได้จากผู้เสียภาษีเนี่ยนะครับก็เท่าๆกับพรรครวมไทยสร้างชาติ นะครับดังนั้นเนี่ยเราจึงจะได้เห็นว่าถ้าคุณอุ๊งอิ๊งในฐานะที่มีความเหมาะสมลงตัวเป็นหัวหน้าพรรคแต่คุณอุ๊งอิ๊งไม่ได้ทำงานพรรคการเมืองในการขยายฐานของพรรค
ค่ะ
นะครับผมก็คิดว่าการรีแบรนด์เนี่ยมันก็จะไม่ประสบความสำเร็จ
อือฮึ
นะครับขณะเดียวกันเราลองดูนะครับพรรคก้าวไกลทันทีที่เปลี่ยนเป็นคุณชัยธวัฒน์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แน่นอนว่าคุณชัยธวัฒน์เนี่ยอาจจะดูไม่เป็น pop star เท่ากับคุณพิธาหรือคุณอุ๊งอิ๊งใช่ไหมฮะ
อ่า บุคลิกเงียบๆขรึม
ครับแต่สิ่งหนึ่งซึ่งเราเห็นก็คือว่าเฮ้ยคุณพิธาลงพื้นที่เชียงใหม่ได้สมาชิกพรรคเพิ่ม ได้ฐานการจัดตั้งสาขาพรรคเพิ่ม
ๆค่ะ
คุณธนาธรก็ลงพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดก็ได้สาขาพรรคเพิ่ม ได้จำนวนสมาชิกพรรคเพิ่ม นะครับผมคิดว่าวันนี้พรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับเขาเดิน สายทางการเมืองในการจัดตั้งขยายฐานสมาชิก
อื
นะครับโดยการที่จะ
ม
ให้สมาชิกเหล่านั้นเนี่ยนะครับลงสมัครเป็น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งปีหน้าเนี่ยก็จะมีการเลือกตั้งเยอะแยะไปหมด นะครับเพราะนั้นถ้าพรรคเพื่อไทยมัวแต่หลงเพลิดเพลินนะครับรีแบรนด์แต่กรรมการซอฟต์พาวเวอร์นะครับกรรมการสุขภาพแห่งชาติตามที่คุณอุ๊งอิ๊งได้รับการแต่งตั้งเนี่ยเท่ากับพรรคเพื่อไทยก็จะเป็นพรรคขาลอย นะครับขาลอยคือตรงกลางเนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งท่านอาจจะเป็น pop star ไม่มีข้อโต้แย้งแต่ปัญหาคือมันไม่ไปถึงรากลึกข้างล่าง
ค่ะ อ่า
นะครับพอไม่ไปถึงรากลึกข้างล่างเนี่ยมันไม่มีอะไรการันตีเลยว่าผู้สมัครในนามพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะได้รับการเลือกตั้ง
อืม
นะครับขณะที่พรรคก้าวไกลเนี่ยเขาไปจัดตั้งฐานข้างล่างไว้หมดเรียบร้อยแล้ว นะครับแล้วเขาก็ขยายเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอันนี้คือสิ่งที่ผมบอกว่าการรีแบรนด์พรรคเพื่อไทยโดยคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยจะไม่มีประโยชน์ถ้าไม่ทำงานขยายฐานสาขาพรรคการเมืองในการสู้กับพรรคก้าวไกลอย่างจริงจังครับ
อืม อืม
อืมการทำงานขยายฐานพรรคการเมืองอย่างจริงจังนะคะอาจารย์
ครับผม ครับ
พรรคเพื่อไทย หากนำโดยคุณอุ๊งอิ๊งต้องทำอะไรบ้างต่อจากนี้เพื่อไปเบียดเอาฐาน FC จากก้าวไกลมา
ครับ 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 ครับ
ไม่รู้เก่าไปหรือว่าจะเอาใหม่เข้ามาให้ได้เนี่ยค่ะ
ได้ครับผมคิดว่าสิ่งหนึ่งนะครับคือคุณอุ๊งอิ๊งต้องลงพื้นที่ในนามหัวหน้าพรรค นะครับในฐานะของหัวหน้าพรรคซึ่งพรรคเนี่ยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลแล้วคุณเศรษฐาก็เป็นแคนดิเดตนายกของพรรค
ค่ะ อืม
นะครับรัฐบาลก็จะมาสนับสนุนการลงพื้นที่ของคุณอุ๊งอิ๊ง ใช่ไหมครับสนับสนุนอะไรก็แล้วแต่นะครับอะไรที่เป็นปัญหาความเดือดร้อนประชาชนนะครับ รัฐบาลกลไกของรัฐก็จะ การลงพื้นที่
ค่ะ
แล้วครั้งที่ลงพื้นที่นะครับคุณอุ๊งอิ๊งต้องไปบอกกับแกนนำพรรคเพื่อไทยที่อยู่ในพื้นที่นั้นว่า พรรคต้องการสมาชิกเพิ่ม พรรคต้องการสาขาพรรคเพิ่มกำหนดเลยครับว่าปีนี้ต้องได้กี่คน
อ่า
ภายในปีต้องได้ กี่
อาจารย์สัญญาณขาดขาดหายหายค่ะ
ครับผมได้ยินไหมครับ
ได้ยิน
มาแล้วค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะ
คุณอุ๊งอิ๊งนะครับก็ต้องกำหนดเลยครับว่าในแกนนำพรรคแต่ละพื้นที่เนี่ยต้องมีสมาชิกเพิ่มในแต่ละพื้นที่กี่คน นะครับมีสาขาเพิ่มกี่สาขา นะครับเพื่อที่จะอะไรครับเป็นพื้น
อาจารย์หายอีกแล้วค่ะ
ครับ
เพื่อที่จะอะไรนะคะ
<laughs> สัญญาณ
ได้ยินไหมครับได้ยินไหมครับได้ยินไหมครับ
อาจารย์ ได้ยินแล้วค่ะ
ได้ยินไหมครับ ครับผมครับ นี้ก็ต้องไปกำหนดนะครับว่าในแต่ละพื้นที่นะครับจะต้องมีสมาชิกเพิ่มสักกี่คนใช่ไหมฮะ
เพื่อ
แล้วก็มีสาขาพรรคเพิ่มสักกี่สาขา
อืม
นะครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้นะครับมันจะเป็นเขาเรียกว่าแฟนคลับขั้นพื้นฐานที่ทำให้ผู้สมัครรับเลือกตั้งของพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งในรอบหน้า
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าไม่ขยายฐานแบบนี้ในช่วงเวลาที่ได้เปรียบเพราะว่าพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเนี่ยผมคิดว่ารอบหน้าเนี่ยก็ยังสู้พรรคก้าวไกลลำบากแม้ว่าจะมีคุณอุ๊งอิ๊งเป็นหัวหน้าพรรคก็ตาม
อืมก็ต้องขยายฐานเหมือนที่อาจารย์บอกแล้วก็อาจจะต้อง
ครับ แน่นอนครับ ต้องทำงานในทางการเมืองเข้มข้น
ลงพื้นที่ในนามของหัวหน้าพรรค
ใช่ครับ แน่นอนครับ ในนามของหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนี่นะ
อืม
เพราะผมเคยบอกว่าจริงแล้วเนี่ย
เดี๋ยวขออนุญาตให้ทีมงานต่อสายกลับไปหาอาจารย์ใหม่ดีกว่านะคะ
อืม มันขาดขาดหายหายๆนะคะ
เสียงสัญญาณอาจารย์ขาดหายอยู่สักเล็กน้อยนะคะ
ค่ะ
ยังมีคำถามที่อยากจะชวนอาจารย์คุยอีกแล้วก็มีคำถามที่อยากจะทราบก็คือเอาล่ะต่อให้คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยมานั่งในฐานะหัวหน้าพรรคอย่างชัดเจนนะพี่เก๋ลงไปขยายฐานหาสมาชิกเพิ่มตามที่ต้องการ
ค่ะ
จะจำนวนเท่าไหร่ตั้งเป้าเอาไว้ก็ตามเนี่ยแต่อยากจะรู้ว่าตอนนี้เนี่ย target group นะหรือว่าฐานแฟนคลับที่ต้องการเติมเข้ามาให้กับพรรคเพื่อไทยจะเป็นกลุ่มไหนแล้วมันต้องใช้ยุทธศาสตร์อะไรอาจารย์ค่ะ
ครับผมครับได้ยินนะครับชัดเจนครับครับ
ค่ะ
ชัดเจนค่ะ
ต่อเลยครับ
อาจารย์ถามต่อค่ะทีนี้
ครับ
คือเป้าหมายต่อไปที่เพื่อไทยก็ต้องขยายฐาน คะแนนนิยมของเขาเนี่ยนะคะให้กลับเข้ามาสู่พรรคเพื่อไทยแล้วก็ตีตื้นก้าวไกลให้ได้เนี่ย
ครับ ครับผม ครับ ครับผม
เขาควรจะไปเจาะกลุ่มไหนคะกลุ่มอนุรักษ์นิยมกลุ่มที่
ครับ ครับ
อยู่ร่วมกันเป็นพรรคร่วมรัฐบาลตอนนี้หรือจะไปช่วงชิงเอาฐาน
ครับ ครับ
FC จากก้าวไกลซึ่งก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งหรือว่าเป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่เป็น
ครับ ครับ
young voter รุ่นใหม่ๆ
ครับ ครับ
ต้องไปโฟกัสไปเรียกคะแนนจากกลุ่มไหนถึงจะมีโอกาสได้เพิ่มขึ้นมาคะอาจารย์
ครับ ครับผมเรียนตรงๆนะครับพรรคเพื่อไทยไปเอานิดาโพลนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ได้สำรวจเป็นการบอกผลไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับว่า
ค่ะ
กลุ่มคนที่คิดถึงคุณอุ๊งอิ๊งมากที่สุดคือกลุ่มคนซึ่งยังไม่ได้เคยไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง นะครับคือกลุ่มคนซึ่งยังไม่เคยไปเลือกพรรคเพื่อไทยเลยแม้แต่ครั้งเดียว นะครับดังนั้นกลุ่มนี้คือกลุ่มเป้าหมายแรกเลยครับที่คุณอุ๊งอิ๊งจะต้องเพิ่มจำนวนสมาชิกจากคนกลุ่มนี้ให้ได้ นะครับ ส่วนในกลุ่มของพวกขั้วรัฐบาลเดียวกันเนี่ยครับยังไงเนี่ยเขามาแน่นอน นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะพรรคที่ร่วมรัฐบาลอยู่ตอนนี้ก็ง่อยเปี้ยเสียขาทุกพรรคนั่นแหละ
ค่ะ
นะครับไปไหนไม่รอดนะครับเพราะนั้นแฟนคลับของพรรคเหล่านี้เนี่ยจำนวนก็ไม่ได้เยอะ นะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะมาเชียร์พรรคเพื่อไทยอยู่แล้วในฐานะที่พรรคเพื่อไทยก็จะมาเป็นแกนนำฝ่ายอนุรักษ์นิยมในลำดับต่อไป
ค่ะ
นะครับแต่จุดที่ผมอยากจะไฮไลท์ที่สุดก็คือว่ากลุ่ม New Voter นะครับกลุ่มที่นิด้าโพลเคยสำรวจว่า 80% เวลาคิดถึงพรรคเพื่อไทยจะคิดถึงคุณอุ๊งอิ๊ง
ค่ะ
นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นโอกาสของคุณอุ๊งอิ๊งนะครับผมถึงบอกว่าคุณอุ๊งอิ๊งต้องลงพื้นที่ในนามหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
อืม
อืม
นะครับแล้วก็ขยายฐานสมาชิกโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มคนกลุ่มนี้ซึ่งนิดาโพลได้สำรวจไว้เรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
อาจารย์มองว่าตอนนี้เนี่ยจริงๆการบริหารงานของรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ ครับ
ก็เรียกได้ว่าเจองานหนักๆหลายอย่างเหมือนกันนะตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินดิจิทัลแล้วก็เหตุการณ์อะไรหลายๆเหตุการณ์ที่จะต้องฝ่าไปให้ได้นะคะแล้วก็ตอบคำถาม
ครับผมครับ ครับ ครับ ครับผมครับ ครับผม ครับ ครับ ครับ
ประชาชนในหลายๆเรื่องถ้า
ครับ ครับ
ประเมินถ้าคุณอุ๊งอิ๊งนั่งหัวหน้าพรรคภายใต้การนำ
ครับ ครับ ครับ
อย่างเงี้ยค่ะของพรรคเพื่อไทยจะเป็นยังไงต่อไปสำหรับเพื่อไทยค่ะ
ครับ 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 ผมเรียนตรงๆนะครับว่าตอนนี้นะครับพรรคเพื่อไทยรวมถึงรัฐบาลนี้จะรอดหรือไม่รอดขึ้นอยู่นโยบายเดียวเลยครับดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาท
ค่ะ
นะครับถ้าคุณเก๋กับคุณนันจำได้ว่านโยบายนี้ช่วงหาเสียงเนี่ยพรรคเพื่อไทยหมายมั่นว่า จะเป็นนโยบายทีเด็ดที่ทำให้แลนด์สไลด์
อืม
นะครับแต่พอเจอมีลุงไม่มีเรามันก็เลยไม่เข้า นะครับแต่ตอนนี้ในเมื่อมาเป็นรัฐบาลแล้วมีอำนาจรัฐแล้วเนี่ยก็ต้องดันโครงการนี้ให้เกิดขึ้นให้ได้ เกิดขึ้นยังไม่พอนะครับคุณเก๋คุณนันต้องทำให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จให้ได้ด้วย
ต้องเดินหน้า
นะครับ ถูกครับคือเดินหน้าอย่างเดียวก็ไม่พอนะครับผลของโครงการนี้เนี่ยที่บอกว่าจะทำให้เกิดตัวคูณ3
อืม
เท่า4 เท่าเศรษฐกิจหมุนเวียนไป4 รอบ5 รอบเนี่ยมันต้องเกิดขึ้นจริงด้วย
ค่ะ
นะครับเพราะตอนนี้โครงการนี้กำลังถูกจับตามองจากนักวิชาการนะครับว่าเป็นโครงการซึ่งไม่น่าจะทำได้จริงเหมือนอย่างที่คุย
อือหือ
นะครับ
อืม
ดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับถ้าผลของโครงการนี้ออกมาแล้วมันไม่เป็นไปอย่างที่คุย หรือเกิดความผิดพลาดในลักษณะเดียวกับโครงการจำนำข้าวแล้วก็ผมบอกเลยอนาคตพรรคเพื่อไทยก็หมดเหมือนกัน
อืม
นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราจำได้นะครับวันนี้นักเศรษฐศาสตร์ทั้งหลายที่ออกมาเตือนเนี่ยนะครับตอนนี้นะครับอดีตผู้ว่าแบงค์ชาติบ้างอะไรบ้างเนี่ยบรรยากาศคล้ายตอนที่พรรคเพื่อไทยจะเดินหน้าจำนำข้าวเลย
ค่ะ
เมื่อปี
อืม
2554 ถ้าพวกเราจำได้
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยนะครับนโยบายจำนำข้าวเกวียนละ 15,000 เนี่ยก็ได้รับการต่อต้านจากนี่แหละครับนักเศรษฐศาสตร์ทั้งหลายเนี่ยเยอะแยะมาก นะครับ
อืม
คราวนี้ไอการเดินหน้านโยบายเนี่ยนะครับก็เดินไปแต่ปัญหาของโครงการจำนำข้าวคือ พอไปทำแล้วเนี่ยมันเกิดการคอร์รัปชัน ใช่ไหมครับแล้วมันก็ไม่ได้ประสิทธิผลที่จะยกระดับราคาข้าว ในความเป็นจริงโครงการล้มเหลว สุดท้ายก็กลายเป็นว่าเป็นโครงการที่เอาข้าวไปขาย G2G เก๊ก็เลยติดคุกกัน
ค่ะ
อืม
นะครับโครงการดิจิตอลวอลเล็ตก็เช่นเดียวกันครับมันไม่ใช่เพียงแค่ว่าต้องเดินหน้า ให้ได้แต่ผลที่ออกมาเนี่ยต้องเป็นไปตามราคาคุยด้วย
อืม
นะครับและวันนี้นะครับเราก็ได้เห็นข้อมูลวิชาการแล้วว่า เงินที่มันจะหมุนเนี่ยนะครับมันจะไม่มีการหมุนถึง3เท่าอย่างที่คุยนักวิชาการเศรษฐศาสตร์บอกหมุนเท่าเดียวก็เก่งแล้ว
ค่ะ
นะครับยิ่งวันนี้มีการเผยแพร่รายงานวิจัยของแบงก์ชาติบอกว่าการที่รัฐบาลแจกเงินเนี่ยเศรษฐกิจจะหมุนได้แค่
ค่ะ
0.4 เท่า ไม่ถึง1เท่าด้วยซ้ำไป นะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าผลของโครงการดิจิตอลวอลเล็ตออกมาแล้วมันไม่เป็นอย่างที่คุยเนี่ยนะครับอันนี้จะทำให้อนาคตของเพื่อไทยกับรัฐบาลมีปัญหาแน่ๆ นะครับ
อืม
อืมศึกหนักเลย
แล้ว โดยเฉพาะนะครับถ้ามีการทุจริตคอร์รัปชันยิ่งไปกันใหญ่เลยนะครับ
อืมอาจารย์คะ
ครับ
ขออีกสักหนึ่งคำถามค่ะ
ครับ ได้ครับ
การที่เข้ามาอยู่ในโครงสร้างของกรรมการบริหารพรรคเนี่ยภายใต้กฎหมายที่มีไว้เพื่อปราบโกงด้วยแบบนี้เนี่ยนะคะ
ครับ ครับ ครับผมครับ
ก่อนหน้านี้มีสับแสงทางการเมืองบางส่วนบอกว่าเป็นกรรมการบริหารพรรคบางทีขาข้างหนึ่งเนี่ยอยู่ในคุกแล้วนะ
ครับผมครับผมครับ
หรือว่าเสี่ยงจะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองการที่หากวันนี้พรรคเพื่อไทยตัดสินใจให้คุณอุ๊งอิ๊งมานั่งเป็นหัวหน้าพรรคได้นั่นหมายความว่ามั่นใจแล้วว่าพรรคเพื่อไทยไม่มีทางถูกยุบพรรคไม่มีทางถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองอีกแล้วเหมือนประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาอย่างนั้นไหมคะ
ครับ ครับ ผมคิดว่าเรื่องที่กรรมการบริหารพรรคจะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองหรือมีโทษเนี่ยนะครับมันมีอยู่ไม่กี่เรื่อง
ค่ะ
นะครับจริงๆก็คือว่าถ้าไม่ส่งผู้สมัครเป็นเท็จถ้าไม่รายงานการเงินเป็นเท็จเนี่ยโอกาสยาก นะครับหรือว่าไม่มีนโยบายอย่างเช่นพรรคก้าวไกลโดนร้องเนี่ยนโยบายเรื่อง112อย่างเงี้ยโอกาสจะโดนยุบพรรคตัดสิทธิ์เนี่ยยาก
อืม
นะครับแต่ความเสี่ยงของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยยังมีอยู่ตรงไหนรู้ไหมครับตรงเรื่องของมาตรฐานจริยธรรม
ค่ะ
นะครับเพราะอย่าลืมนะครับว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยก็เข้าไปเป็นรองประธานคณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็รองประธานคณะกรรมการพัฒนาระบบสาธารณสุข แห่งชาติซึ่งก็ถือว่าไปทำหน้าที่ในฝ่ายบริหาร นะครับ
อืม
ซึ่งถ้าเกิดการทำงานของสองชุดนี้นะครับมันมีอะไรขึ้นมาแล้วทำให้เกิดการร้องเรียนว่าทำผิดจริยธรรมแล้วก็ไอ้อย่างนั้นแหละมีความเสียว
อืม
นะครับว่าจะโดนคล้ายๆคุณช่อหรือคุณเอ๋ปารีณา
อืม
นะครับแต่ในเบื้องต้นตอนนี้เนี่ยนะครับผมยังไม่เห็นความเสี่ยงใดๆของพรรคเพื่อไทยที่จะโดนยุบพรรคหรือว่าจะโดนตัดสิทธิ์อะไรนะครับเพราะนั้นยังเป็น
ค่ะ
safe zone สำหรับคุณอุ๊งอิ๊งในการที่จะเข้าไปเป็นหัวหน้าพรรคครับ
อืมก็ศึกหนักอาจจะเป็นเรื่องของดิจิ
ครับ
t a ลวอลเล็ตเนี่ยแหละเรื่องของ 10,000 บาท
ใช่ครับแน่นอนครับ ถูกต้องครับผมเรียนตรงๆนะครับว่ารัฐบาลนี้ลมหายใจคือนโยบายนี้นโยบายเดียว
อืม ค่ะ
นโยบายอื่นทำไม่ได้คนไม่ค่อยรู้สึกหรอกครับ
อืม
แต่ถ้านโยบายนี้ล้มเหลวแล้วก็อันเนี้ยเสียหายยับเยินนะครับแล้วเป็นนโยบายที่เป็นลมหายใจหมายความว่าถ้าล้มเหลวนะครับ ก็ต้องสิ้นชีวิตนะครับอันนี้ก็ตรงๆเพราะเป็นลมหายใจนะครับ
อืม ค่ะ
อืม
ครับ
ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณอาจารย์ธนพรมากนะคะ
ครับได้ครับยินดีครับคุณเก๋ครับคุณนันครับ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดี
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
อ่ะ